สิ่งที่จะมานำเสนอในวันนี้นะครับก็ เป็นตัวอย่างของพืชชนิดนี้แหละครับ เป็นไม้พุ่มนะครับที่ขึ้นในที่ ภูเขาหินปูนซึ่งค่อนข้างทุรกันดารแล้วก็พวกสัตว์ ต่างๆที่อยู่ในภูเขาเนี้ย มันก็เหมือนโดนติดเกาะนะครับถ้าไม่ได้ไทรชนิดนี้เนี่ย ก็น่าจะอดอยากพอสมควรนะครับ ไทรผ่องอำไพเป็นเป็นพืชในสกุลมะเดื่อครับซึ่งสกุลนี้เนี่ยลักษณะเด่นของมันก็คือ เวลามันจะออกดอกออกผลเนี่ยครับมันก็จะออกออกมาเป็น สิ่งที่เราเรียกว่าเป็นผลให้เราเห็นเลยเราจะไม่เห็นดอกมันตั้งแต่แรกนะครับมันมันจะต่างจากไม้อื่นถ้าไม้อื่นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเป็นดอกก่อนแล้วก็ผลก็ค่อยโตมาแต่ถ้าเราอยากจะดูดอกของ ของไทรนะครับหรือของพวกในสกุลนี้เราต้องผ่าดูไอ้ส่วนที่เราเห็นเป็นผลผลกลมๆนะครับ ผ่าออกดูเราก็จะเห็นว่ามันมีดอกอยู่ข้างในดอกเล็กๆเยอะแยะเลยนะครับซึ่งชนิดนี้ พบโดยบังเอิญนะครับเมื่อสักประมาณสิบปีที่แล้วซึ่งซึ่งตอนนั้นผมก็ยัง ยังเรียนอยู่นะครับแล้วก็ออกไปเก็บตัวอย่างเพื่อมาศึกษาเพื่อจะทำทีซีสทีนี้ผ่านไป ทางจังหวัดลพบุรีแล้วก็เข้าไปแล้วก็ เจอโดยบังเอิญแล้วก็เก็บตัวอย่างมาตอนเก็บมาแต่แรกก็ยังไม่ได้ รู้ว่ามันชื่ออะไรแน่นอนแค่ใส่แค่สกุลไว้เฉยๆแล้วหลังจากนั้นค่อยมาศึกษาหลังจากที่ผมเก็บตัวอย่างนี้ไว้แล้ว แล้วก็ผมก็ได้มีโอกาสไป ที่ประเทศอังกฤษก็คือไปศึกษาตัวอย่างแล้วก็พบว่าไอ้ตัวอย่างลักษณะคล้ายๆกันนี้ถูกเก็บไว้เมื่อประมาณร้อยปีที่แล้ว นะครับตอนตอนนี้ตัวอย่างก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาที่ลอนดอนนะครับ ก็ผมดูแล้วก็ยังไม่ได้ระบุชื่อแล้วก็ ยังสงสัยอยู่ว่ามันเป็นชนิดอะไรแน่ ผมก็กลับมาตามไปดูในสถานที่ที่ระบุในตัวอย่างนั้นว่าถูกเก็บมาจากจังหวัด ราชบุรีซึ่งผมตามไปก็ไม่เจอ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าพื้นที่ที่มันเคยอยู่นั้นถูกทำลายไปแล้วนะครับซึ่งการที่มา มาเจอที่ลพบุรีนี้ก็ถือว่าเป็นการโชคดีนะครับที่ที่มันยังมีอยู่นะครับ หลังจากที่ผมได้ทำการศึกษาในรายละเอียดทางอนุกรมวิธานแล้วก็เลย ก็พบว่ามันมันเป็นชนิดใหม่ ก็เลยตั้งชื่อว่าไทรผ่องอำไพก็ ก็คือเป็นการตั้งชื่อเพื่อให้เกียรติกับ ท่านอาจารย์สมนึกผ่องอำไพซึ่งท่านเป็นปรมาจารย์ด้านรุกขวิทยาที่ศึกษาเกี่ยวกับพืชมายาวนานมากนะครับ ก็เลยตั้งชื่อ วิทยาศาสตร์ว่าฟิคัสผ่องอำไพ ซึ่งชื่อไทยก็คือไทรผ่องอำไพนั่นเองครับ ไทรผ่องอำไพนะครับอ่าอย่างอย่างตัวอย่างเนี้ย <coughs> คือมันเป็นไม้พุ่มคือใบของมันเนี่ยจะออกรีหรือรูปไข่กลับหรือ ออกจากกลมๆนะครับเนี่ยครับเราจะเห็นว่า นะครับแล้วก็ ที่ ผิวใบของมันเนี่ยครับแล้วถ้าเราจับดูเนี่ยมันจะมีขนออกจะนุ่มๆนะครับลองสัมผัสดูซึ่งก็คือจะเป็นขนจะเป็นขนที่ออกสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับอย่างตรงท้องใบของมันเนี่ยจะจะชัดเจนนะครับแล้วก็ กิ่งบนกิ่งของมันก็จะมีขนด้วยนะครับแล้วก็ผลของมันจะออกออกตามซอกใบนะครับผลรูป คล้ายๆรูปไข่รูปไข่กลับนะครับซึ่งผลของมันก็จะมีขนเหมือนกันนะครับมีขนปกคลุมเหมือนกันนะครับแล้วก็ หูใบจะมีหูใบนะครับตามยอดจะมีหูใบหูใบก็จะมีขนปกคลุมขนสีออกสีน้ำตาลแดงๆเหมือนกัน ด้วยความที่มันเป็นพุ่มเตี้ยใบของมันก็จะออกค่อนข้างจะแน่น นะฮะถ้าเราดูลักษณะก็จะเป็นทรงพุ่ม แน่นๆนะฮะ ต้นไทรชนิดนี้นะครับ ในพื้นที่เนี่ยผมผมไปแล้วก็เห็นลักษณะมันเป็นเป็นไม้พุ่ม ที่เกาะตามตามตามผาหินตามโขดหินซึ่งต้นมันก็คล้ายๆซึ่งมีลักษณะค่อนข้าง พิเศษกว่าชนิดอื่นคือคือกลุ่มไทรโดยส่วนใหญ่เราก็จะรู้ว่ามันมัน มันต้นมันจะใหญ่ๆแต่ต้นนี้มันค่อนข้างแคระหน่อยหนึ่งอาจจะเป็นด้วยเพราะสภาพพื้นที่ ที่มันขึ้นอยู่นะครับแล้วก็ตัวใบของมันเนี่ยจะมีขน จะมีขนสีน้ำออกน้ำตาลน้ำตาลปกคลุมซึ่งซึ่งมันมันมันเด่นเลยครับมองไปเนี่ยใบออกเป็นสีน้ำตาลเด่นเลยแล้วก็ผลผลของมันเนี่ยก็จะมีขนปกคลุมด้วยซึ่งเห็นแล้วก็อืมมัน น่าสนใจมากผมก็เลยเก็บมาก่อน การที่จะดูว่าพืช แต่ละชนิดนะอยู่ในวงไหนหรือเป็นกลุ่มไทรหรือกลุ่มมะเดื่อหรือ ไม่เนี่ยก็คือ อย่างอย่างอย่างกลุ่มมะเดื่อเนี่ยมันก็จะมีลักษณะเด่นของมันหลายๆอย่างที่เป็นการบ่งบอกของมันก็คือประการแรกก็คือน้ำยางนะครับ พวกพวกนี้ ทุกต้น ต้นที่เป็นจะมีน้ำยางสีขาว หรืออาจจะออกสีเหลืองขุ่นบ้างหรืออาจบางชนิดอาจจะเป็นสีออกแดงๆหรือน้ำตาลนะครับก็คือมีน้ำยางหมดเลยนี่แต่ทีนี้ใน ในพืชที่มันมีน้ำยางมันก็ไม่ใช่แค่ต้นไทรอย่างเดียวมันก็มีอย่าง พวก ดอกรักมันก็มีน้ำยางใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูลักษณะอื่นอีกประกอบอีกนั่นก็คือ ต้องดูตามกิ่งกิ่ง กิ่งลำต้นนะครับอย่างอย่างกิ่งของมันไอ้ต้นต้นพวกไทรเนี่ยกิ่งมันเนี่ยมันก็ จะมีลักษณะเป็นวงวงรอบๆข้อซึ่งวงนี้เกิดจากการที่มันมีหูใบหุ้มยอดอ่อนของมันเมื่อหูใบร่วงไปนะครับมันก็จะทิ้งรอยเป็นกิ่งเป็นเป็นวงรอบๆกิ่งนี้อยู่นะครับทีนี้ที่ ใบของมันนะครับใบของของของพืชกลุ่มไทรมันก็เป็นลักษณะเด่นพิเศษก็คือถ้าถ้าเราดูภายใน มันก็จะมีสะสมพวกผลึกของแคลเซียมออกซาเลตไว้ข้างในด้วยแต่โดยส่วนใหญ่เราจะดูค่อนข้างยาก ที่เราจะดูได้ง่ายอีกประการหนึ่งก็คือดูที่ลักษณะของดอกและผลของมันก็คือกลุ่มนี้ก็คือ ดอกและผล จะเกิดอยู่ภายในไอ้ที่เขาเรียกว่าช่อดอกนะครับก็คือที่เป็นลูกกลมๆที่เราเห็นแต่แต่เราเห็นมันเป็นลูกกลมๆเราคิดว่าเป็นผลแต่แท้จริงแล้วภายในมันก็คือเป็น ดอกนะครับที่อยู่ภายในนั่นคือลักษณะเด่นของสำหรับ ในสกุลพวกมะเดื่อพวกไทรโดยเฉพาะเลยครับ ในการศึกษาทางอนุกรมวิธานนะครับมันมันจำเป็นว่าจะต้องมีการเก็บตัวอย่างมาเพื่อ เพื่อศึกษาแล้วก็ พอดีตัวอย่างนี้คือตอนแรกก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นชนิดอะไรก็คือยังไงก็ต้องเก็บมาแน่นอนก็คือเพื่อมาจำแนกว่ามันเป็นชนิดอะไร นะครับทีนี้พอเราเก็บมาจำแนกชนิดอย่างตัวเนี้ยพอเรารู้ว่าเป็นชนิดใหม่สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปก็คือว่า เราจะต้องศึกษาใน ด้านอื่นอย่างเช่น ศึกษาว่าใน ต้นของมันเนี่ยมันมีสารเคมีมีอะไรอยู่บ้างที่อาจจะเป็นประโยชน์หรืออาจจะเป็นยา ที่เราอาจจะต้อง ใช้ในการรักษาหรือ เราอาจจะศึกษาในด้านอื่นว่านำไปใช้ประโยชน์ด้านอื่นได้ไหมเป็นไม้ประดับบ้านได้ไหมหรืออะไรเงี้ยครับซึ่งซึ่งเป็นขั้นตอนต่อไปที่เราจะต้องทำกันนะครับ สิ่งที่ประทับประทับใจสำหรับ ชนิดนี้ก็คือ ด้วยถิ่นที่ที่ชนิดนี้อยู่เนี่ยก็คือ มันเป็นที่ที่ค่อนข้างอย่างที่บอกแห้งแล้งกันดารนั่นคือมันมันต้องมีความอดทนอย่างหนึ่งนะครับซึ่งซึ่งมันบ่งบอกให้เห็นว่าเนี่ย แม้แต่ในสภาพพื้นที่ที่ค่อนข้างจะแห้งแล้งและกันดารนะครับขาด อาหารแร่ธาตุอะไรเงี้ยแต่มันก็ยังอยู่ได้นั่นก็คือเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่า ในทุกๆที่นะครับ มันก็มีสิ่งมีชีวิตต่างๆก็พยายามที่จะดำรงชีวิตอยู่ คือนอกจากจะดำรงชีวิตอยู่แล้วมันก็ยังไปช่วยเหลือชนิดอื่นก็คือมันก็เป็นอาหารให้ ลิงให้นกในที่ที่ มันอยู่นะครับซึ่งซึ่งนั่นก็คือว่าประโยชน์นะครับทุกสิ่งก็มีประโยชน์นะครับ ในพื้นที่ที่ไม่มีใครคาดคิดว่ามันจะมี พืชชนิดใหม่อยู่นะครับซึ่งนั่นก็หมายความว่าทุกๆพื้นที่ใน ในในโลกใบนี้นะครับมันก็จะมีอะไรที่น่าสนใจมีอะไรที่แปลกๆใหม่ๆอยู่หากเราลองสังเกตดูนะครับน้องๆลองสังเกตดูดีไม่ดี ข้างๆบ้านหรือหลังบ้านเนี่ยอาจจะมี พืชชนิดใหม่หรือสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่อยู่ได้นะครับทีนี้ ถ้าน้องๆสงสัยนะครับว่าเจอแล้วอาจจะไม่รู้จักก็ ถ่ายรูป แล้วก็หรืออาจจะ ถ้าเป็นพืชก็เก็บตัวอย่างทำอัดแห้งก็เอาไปใส่ในสมุดนะครับแล้วก็ทับให้แห้งแล้วก็ถามมาได้ถามมาทางพี่ได้หรือถ้าน้อง ไปเจอสัตว์ก็เก็บตัวอย่างแล้วก็ส่งมาถามทางพี่ๆที่พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาได้นะครับ ซึ่งพี่ๆก็เราเราทางนี้เรามีตัวอย่าง เยอะเลยที่แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญเยอะเลยที่สามารถช่วยเหลือน้องๆได้ครับ